รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมวีรชัยกาญจนทิติวรนะครับในรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์มุมมองแง่คิด ผ่านทางอาชีพที่ตนเองได้ทำนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีแนวทางและมีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้นี่คือแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองขอนแก่นนะครับด้านหลังผมคือบึงแก่นนคร ซึ่งถือว่าเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ อยู่ใจกลางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับบึงแก่นนครแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ใครหลาย ๆ คนมาสามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย รวมไปถึงเป็นวิวสวยงามที่ใช้ในการถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลายคนบอกว่ามาที่นี่แล้วได้อาหารอร่อย ได้สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม วัฒนธรรมที่ดีงาม รวมไปถึงได้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ ทางรายการในวันนี้นะครับไม่ได้อยู่เพียงแค่อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นอย่างเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่บ้านพระยืนตำบลพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับจะไปร่วมพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจกับวัยเก๋าของเราท่านหนึ่ง เธอเป็นวัยเก๋าที่อารมณ์ดีนะครับเป็นเกษตรกรที่ก่อนหน้านี้เคยปลูกพืชผัก เคยเลี้ยงวัว ณ ปัจจุบันเธอผันตัวมาทำการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่นะครับ ขายเป็ด ขายไก่ ขายลูกเจี๊ยบ ขายลูกเป็ด ขายไข่เป็ด ขายไข่ไก่ และก็รวมไปถึงเพาะพันธุ์ตัวพ่อและตัวแม่เองด้วยนะครับ ที่สำคัญคือจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เธอมีความสุขกับอาชีพนี้มากยิ่งขึ้น และอาชีพนี้ก็สร้างรายได้ให้กับเธอ จนกลายเป็นอาชีพหลัก เป็นรายได้หลัก โดยที่เธอไม่ต้องไปง้อรายได้จากลูกชายของเธอเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูดีกว่าว่าวัยเก๋าของเราท่านนี้ วันนี้เป็นใคร แล้วเธอเลี้ยงเป็ดไก่พันธุ์อะไร เลี้ยงยังไงจนมีความสุขขนาดนี้ ไปติดตามที่บ้านพระยืนกันครับ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ เวลาไม่เคยหยุดเดินหรือ
เอาละครับวันนี้นะครับเช้าวันทำงานที่สดใสครับผมอยู่ที่กอไก่ปอเป็ดฟาร์มที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มเป็นที่เรียบร้อย ป้ามะลิวันชาบุญเฮียงครับ สวัสดีป้ามะลิวันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเรียกป้าวันดีกว่า
ค่ะ <chuckles> ป้าวันก็ได้ค่ะ
นะครับ วันนี้เรา วันนี้ต้องคุยกับป้าแบบว่าเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าลูกน้องเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ทั้งเป็ดทั้งไก่เลยกี่ตัวครับป้าเคยนับไหม
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ทั้งหมดก็สิประมาณห้าสิบตัวค่ะ เทิงแม่ผู้
เฉพาะเป็ดปะ เป็ดประมาณห้าสิบ
ค่ะสิได้ห้าสิบแล้ว
แล้วไก่อะ
ไก่นี่หลายอยู่ค่ะ
หลายแปลว่าเยอะกว่าเป็ดดีกว่าครับ
เพราะว่ามันมี ไก่ อั่น สวยงาม เทิงไก่บ้าน ประดู่ดำนำค่ะ
โอเคมีทั้งไก่บ้านไก่สวยงามเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็คือเดี๋ยวคุยไปเนี่ยมันก็จะวิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้
แล้วก็ สวนซาง ค่ะ แม่ น
<laughs> คือถ้าถ้าผมโดนจิกขึ้นมาก็เรียกรถพยาบาลด้วยนะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ไม่แต่ที่นี่ใจดีเอ๊ะแต่หรือว่าจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน
ค่ะ
เพราะว่าเป็ดเขาบอกให้ผมกลับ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 
อืม แม่ <laughs>
<laughs> ป้าดูแลตรงนี้คนเดียวเลย
ค่ะ
คนเดียวทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะก่อนหน้าที่จะมาเลี้ยงเป็ดกับไก่ตรงเนี้ยเห็นบอกว่าทำอย่างอื่น
เลี้ยงวัวมาก่อนค่ะ
เลี้ยงวัวมาก่อนตอนเลี้ยงวัวเลี้ยงกี่คนอ่ะ
ค่ะ เลี้ยงวัวมาโอ้ลำบาก <chuckles>
ตอนเลี้ยงวัวเลี้ยงกี่คน
เลี้ยงผู้เดียวแหล้ว แต่ว่าหั้นไปเลี้ยงกับหมู่เพิ่น ของเพิ่นก็ต่างหากค่ะอยู่กับเพื่อน
อ๋ออยู่กับเพื่อนๆอ่า
ๆ
อ่า
เพื่อนก็เยอะอยู่ค่ะ แต่กินข้าวแล้วก็ต้องฟ้าวแล่นนำวัว
อ่า ครับ
ล้มบัดนี้ เว้าลูกชายฟังลูกชายบ่ให้เลี้ยง
มัน ความความยากในการเลี้ยงวัวมันคืออะไร
เหนื่อยค่ะ <chuckles>
<laughs>
หน้าฝนก็บ่ได้พัก เออ
เออ
ต้องไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน
อ่า
หน้าแล้งก็นำก้นมันไปเลี้ยงอีก ย้านเข้ารั้วเข้าสวนเพิ่น <chuckles>
อ่าทั้งวันเนี่ยคือเวลาใช้เวลาอยู่กับวัวต้องจับตาดูวัวตลอด
ค่ะ ค่ะ ห้าโมงแลงจั่งได้ไล่วัวเข้าบ้าน
<laughs> แล้วทำอยู่ตรงนั้นงานไหมป้า
โอ้ เลี้ยงอยู่บ่แม่นสองสามปีอยู่ติค่ะลูก
สองสามปีอ่าแล้วยังไงอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วมาเป็นเป็ดมาเป็นไก่ได้ไงอ่ะ
เหนื่อยหลายบ่เอาแล้ว เริ่ม เหนื่อยหลายเลยเว้าลูกชายฟัง เทิงล้ม
เออ
ลูกว่า เอ้อ แม่เดี๋ยวสิหาอาชีพใหม่ให้แม่เฮ็ด
เออ
ซื้อเป็ดมาเลี้ยงให้แม่ ให้แม่เลี้ยงเอาเองเนาะว่าซั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวก็ได้ขายลูกมัน ขายไข่มัน ผู้ใดสิมาซื้อเราลูกหลา ก็เลยว่าจั่งซี้
<laughs> เรากังวลอยู่ใช่ไหม่อ่าลูกจะซื้อเป็ดมาให้มาให้เลี้ยงแต่ใครจะมาซื้อเป็ดกับเราล่ะใครจะมาซื้อไข่กับเราล่ะ
อือ แม น ค่ะ แม่นจ้ะ ค่ะ วัวนี่เพิ่นก็มาซื้อ แต่มันก็ใหญ่จั่งมาซื้อแม่นบ่ค่ะ
เออเออเออ
บัดนี้ มาเลี้ยงเป็ดอีเหลียงเดะบัดนี้
เออ
มาซื้อแต่เป็นไข่ไป โตน้อยเพิ่นก็มาซื้ออีก
เออ
มาซื้อฮอดที่ฮอดหม้องเลยค่ะบ่ได้
เออ เหรอ
บ่ได้ลำบากไป
อืม
เลี้ยงคือวัว ให้อาหารเช้า
อืม อืม
แล้วก็แล้ว
ครับ
ยามมื้อแลงมาเราก็จั่งมาให้อาหารใหม่อีก
อืมอืมอืมเอาเอาเอาจริงๆตอนแรกกังวล
สำบาย กังวลย้านบ่มีผู้ซื้อให้ <laughs> ค่ะ
ตอนแรกกังวล กลัวไม่มีกลัวไม่มีลูกค้าก็เลยกังวล
ย้านบ่มีลูกค้าบัดนี้
แล้ว แล้วแล้วลูกแล้วลูกซื้อลูกชาย
ผลิตออกมาก็บ่ทันเพิ่น ค่ะ
ซื้อล็อตแรกมาให้
ค่ะ
เป็นเป็ดหรือเป็นไก่
รอบแรกน่ะเอาเป็นเป็ดอีเหลียงค่ะ
เป็นเป็ด
ค่ะ
พันธุ์อะไรนะ
อีเหลียงค่ะ
อี้เหลียง
แม่นเป็ดอีเหลียง
พันธุ์อี้เหลียงมันเป็นยังไงอะป้า
มันมาจากประเทศจีนล่ะค่ะ
มาจากจีนอ่าแล้วป้าไปเอาความรู้ในการเลี้ยงมาจากไหนอะไม่เคยเลี้ยงมาก่อน
ค่ะ ก็เรียนรู้มาจากตัวเองมั่ง ก็ถามลูกชายว่า
อ่า
เออ อันนี้ไข่ถ้าเรามันไข่แล้วเราเข้าตู้แล้วเจ็ดวันบ่มีเชื้อ เราบ่อยากกินไข่แล้วเราเบื่อเราไปจั่งใดลูก ลูกก็ว่า อะ ต้มแล้วเอาฟักให้แม่มันกินโลด เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
เอางี้เหรอ
ค่ะ <laughs>
อ๋อคือแปลว่าพอเลี้ยงเลี้ยงไปมันมีไข่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไข่ถ้าดูแล้วว่าไม่มีเชื้อ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปกินของเราก่อน
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราเริ่มเบื่อ
ถ้าเรา เริ่มเบื่อเราก็เอา
ฉันก็เอามาต้ม
มาให้ต้มให้แม่มันกินให้พวกแม่มันกินค่ะ
แล้วก็เอามาแจกจ่ายให้พวกมันกินอีกทีนึง แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้ที่เขากำลังกินกันอยู่ก็มีส่วนผสมของไข่ของเขาเองเหรอ
ค่ะ มีไข่
เออ
แล้วก็มีหยวกกล้วยมีรำ
เออ
มีหัวอาหาร
เออก็เลยบอกว่าเฮ้ยเลี้ยงง่ายกว่าตั้งเยอะ
<chuckles> มันสำบายไปตั้งเยอะเลยค่ะ
เออเออแต่อืม
<chuckles> คน โอ้ ตอนแรกก็ว่า เอ้า ผู้ใดสิมาซื้อน้อลูกไก่ลูกเป็ดกังวลมากเดี๋ยวนี้
เออกังวลมากกังวลมากกังวลมากเออเออเออ
เดี๋ยวนี้ป้าสำบายใจเลย
สบายใจมีหน้าป้าป้าก็เลยเปิดฟาร์มอยู่ที่บ้านเลย
สำบายใจ แม่น จนฟักบ่ทันลูกค้าเพิ่น
โอ้ยจริงเหรอฟักไม่ทันลูกค้าเลยเหรอ
ค่ะ แม่น
อ๋อเหรอ
บางคนรอเพิ่นบอกว่ารอนานโพด มีเจ้าใหม่บ่สิไปจองใหม่
เออ
เพิ่นก็ว่าแล้วแต่จ้า ก็แล้วคันไปหาเบิ่งค่ะ
<laughs>
คันบ่มีก็จั่งกลับมาหายายใหม่ก็ได้
เออ
ก็ว่าจั่งซี้
อะฮะแล้วแถวๆเนี้ยเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันเยอะไหม
ค่ะ มันเลี้ยงเยอะอยู่ค่ะแถวนี้ก็มาเอาไปหลายแล้วค่ะ
เลี้ยงเยอะเออ เหรอครับเออ
รอบแรก ร รอบแรกบางคนก็เอาสามสิบตัว
เออ
เห็นมันใหญ่ไวบัดนี้
เออ
มาจองอีกนะยาย เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
เออๆๆๆๆๆเออๆๆๆอา
เอาได้เลยก็ว่าจั่งซี้ ก็ให้เพิ่นไปอีกเพิ่นก็เอาเป็นห้าสิบตัวเป็นร้อยตัวจั่งซี้ก็มีค่ะถ้าเพิ่นมาฮอดฟาร์มปึ๊บ
ครับเออ
เพิ่นบ่เอาแค่ลูกเป็ดเดะค่ะเพิ่นเอาลูกไก่พร้อมค่ะ
เออๆ โอ๊ยไหนๆก็เห็นแล้วว่ามันมีใช่ไหมเออ
อืม แม่นค่ะเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เจอว่ามันงามมันสวย
เออ
บางคนก็เอาเป็นหนุ่มเป็นสาวไป
อา
พร้อมไข่บางคนเพิ่นก็เอาตัวเล็กไปจั่งซี้
อา เออๆ
ค่ะ
แล้วแล้วคนที่เอาไปอะเขาเอาตัวใหญ่ไปอะเขาไปทำอะไรเขาเอาตัวเล็กไปเอาไปทำอะไรเขาเอาไข่ไปเอาไปทำอะไร
เขาก็ไปเลี้ยงไว้ท่าขายคือยายนี่ล่ะ
อา
คือ
อะฮะ
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงเหมือนเรานี่แหละ
เอาไปเลี้ยงค่ะ เลี้ยงกินไข่มั่งถึงมีคนซื้อเพิ่นก็
อา อา อืม
บอกว่าถ้ามีผู้มาตามซื้อเพิ่นก็ขายไปคือกันค่ะ
ครับคือเข้าใจว่าเวลาเอาเอาไข่จากเราไป
ค่ะ
บางทีเอาเอาไปขายต่อเอาไปฟักต่อ
ไปฟัก
หรือบางทีเอาตัวเล็กจากเราไปเอาไปดูแลเพื่อให้มันโตขึ้นแต่เวลาเอาตัวใหญ่ไปอะเขาเราขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยเปล่า
ค่ะ ไปเลี้ยงใหญ่ค่ะ ค่ะ ช่วงแรกก็ขายอยู่ค่ะ บัดนี้มันเหลือน้อยยายก็บ่ขายแล้ว
อ๋อไม่ขายแล้วฉันเก็บไว้ทำของฉันเองดีกว่าเออ
<laughs> มัน ค่ะ มันบ่มีไข่ที่เพาะให้ลูกค้าเพิ่นจองอยู่
เออๆๆๆ
บัดนี้มันบ่ทันเพิ่น
ถาม อาถามปั๊บ
บาง
อืมๆ
บางคนเพิ่นจองแล้วมาโดนแท้นานแท้นานก็รอค่ะใจเย็นเย็นบางทีเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันหน้าร้อนอีกซ้ำมันออกยากก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> บางทีมันมันหน้าร้อนเนาะบ่คือหน้าหนาวเนาะค่ะ
<laughs> คือพอพอมันหน้าร้อนแล้วมันแล้วมัน
หน้าหนาวกับหน้าฝนมันก็
เออ
ลูกเป็ดมันก็ออกง่ายเนาะตู้มันบ่ร้อนเกินไป
อา
บัดนี้มันหน้าร้อน
อืม
มันร้อนโพด ความร้อนมันร้อนหลาย
อืมๆ
ลูกเป็ดผัดตายในไข่ก็มีแหมค่ะ
เออใช่ๆแล้วเมืองไทยร้อนมาก
มันร้อนมาก แม่นค่ะ
แล้วความร้อนที่ร้อนจนเกินไปบางครั้งมันก็ทำให้การฟักตัวมันยากหรือบางทีเขาตายก่อน
ค่ะ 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 แม่นค่ะ
ใช่ไหมเออ
ตายก่อนสิออกมาซ้ำมันร้อนเกินไปจั่งซี้ค่ะ
อืม ครับ แล้วแล้วอย่างงี้แปลว่า ป้าวันเองก็ต้องก็ต้องดูแลสายพันธุ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยดูแลยังไงอะป้า
ค่ะ ถ้ามันร้อนก็
อ่า
คันน้ำมันดำมันเสียติเปลี่ยน
อ่า
คอยเปลี่ยนให้เขาได้ลงเล่นน้ำ อาบน้ำน้ำจั่งซี้ล่ะค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมก็แสดงว่าดูแลเขาเรียกว่าความเป็นอยู่
อืม ค่ะ
ในฟาร์ม
เราก็ เลี้ยงเขาแล้วเขาให้ประโยชน์กับเรา
อืม
เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีเนาะค่ะเนาะ
ใช่ไหมเพราะเขาคือคือสัตว์เศรษฐกิจของเราเราอยู่ได้เพราะเขา
ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะแม่น ค่ะ
เอางี้เวลา
แต่นี่ อันนี้
อ่าจะถามอยู่ว่าเวลาเวลาจัดการในฟาร์ม
ป้า แม่น ล้างซุมื้อเดะเนี่ย อันเนี้ย ล้างใส่น้ำให้เพิ่นซุมื้อเดะเนี่ย เปลี่ยน
อ่าอันนี้กินทั้งวันเลย
อือ ค่ะ
อ่า
บ่ให้มันได้ดำเลย ย้านมัน ย้านมันบ่มีแรง <chuckles> เดี๋ยวมันสิบ่มีแรงย่างมีเดิน
<laughs> อ่าเดี๋ยวมันไม่มีแรง คือคือ อ่าป้าป้าป้าจัดยังไงให้เขากินน้ำมีมีจุดให้เขากินน้ำแล้วยังไงอีก
ค่ะ มี นี่มีจุดให้เขามันไปกินน้ำหม้องนี้
อืม อืมอ่าแล้วไงต่อ
ลงเล่นน้ำหั้น ลงเล่นน้ำบ่ค่ะถ้ามันดำก็เปลี่ยนให้เพิ่น
อ๋อมีเล่นน้ำทางนี้ด้วยอ่าแล้วไงอีก
ล้างออกให้เพิ่น
อ่า
ถ่ายให้เพิ่น
ส่วนอาหารนี่ให้ตลอดเลยไหม
ค่ะ ให้อาหารช่วงเช้าค่ะ
อ่า
ช่วงเช้าเพิ่นก็กินจนฮอดยามมื้อแลงพู้นล่ะเนี่ย กินบ่หมดดอก
อ่า
ลางเที่ย แล้วมัน
ระหว่างวันมีเติมไหม
บ่ค่ะบ่ได้เติมค่ะ
ไม่เติมด้วย
ค่ะ
อืม
มีแต่คอยแต่เติมน้ำ ถ้าเบิ่งน้ำเบิ่งว่า เออน้ำเพิ่นเบิดน้ำเบิด
อืม
น้ำเป็ดเบิดติ
ครับ
น้ำไก่เบิดติ ก็เอาใส่น้ำให้
อืม คือน้ำเติม
คือช่วงแลง ช่วงห้าโมงแลง
อืมห้าโมงเย็น
เราจั่งมาให้อาหารอีกเที่ยหนึ่ง
ต้องมาให้อาหารอีกที
ค่ะ
โอเคอาหารให้เช้ากับเย็น
ค่ะ
แต่น้ำเนี่ยดูระหว่างวันด้วยว่าถ้าเขาหมดต้องเติมเพราะน้ำสำคัญกว่า
ค่ะ ค่ะ ต้องเติมให้ ค่ะ
ใช่ไหม
น้ำสำคัญกว่าว่านั่นล่ะค่ะ
แล้วแล้วอาหารอาหารเดียวกันใช่ไหมทั้งเป็ดทั้งไก่
แม่นค่ะ ทั้งเป็ดทั้งไก่กินนำกันล่ะจ้ะ
กินน้ำกันเลย
ไก่กิน ลางเที่ยไก่มันก็ลงกินนำเป็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ บัดนี้เป็ดกินเหี่ย
<laughs>
ไก่ก็กินต่อ <chuckles> สำบาย
เออ มันอยู่ด้วยกันมันเป็นญาติกันหมดแล้วเออกินอะไรก็กินด้วยกันนี่แหละเออ
ค่ะ <chuckles> ค่ะกินด้วยกัน <chuckles>
นะแล้วคนเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายไงมีอะไรก็โยนลงไป
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
อ่าแต่ว่าดูน้ำที่เขาให้เล่นเนี่ยก็คืออย่าให้มันเน่า
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ใช่ไหมแต่น้ำน้ำสะอาดก็เติมให้เขากินอยู่บ่อยๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือแปลแปลว่าพันธุ์อี้เหลียงเนี่ยเขาจะมีความฉลาดของเขาอยู่
มัน รู้สึกว่ามันเก่งกว่าเป็ด
เออ
กาบเป็ดแกบเรา
ครับผมอืม
อันนั้น โอ๊ย ไล่เลยก็ไล่เมื่อย
เออ
เคยเลี้ยงอยู่เดะอันอิหยังอะ
เออ
บาร์เบอร์รี่ติ
เอาบาร์เบอรี่อ่าอ่าอ่า
เบอ บาร์เบอร์รี่ บาร์เบอร์รี่ก็เคยเลี้ยงมา
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
ปักกิ่งก็เคยเลี้ยงมา
แล้วมันเป็นยังไง
บินซุมนั้น
เอาจริงดิ
บินหนี
เหรอ
แม่น เป็ดเทพก็บินเสียเรื่อยอันนี้มันกินแล้วมันก็นอนอยู่นี่
เออ อา อา อา
มันบ่ไปไส
ครับ
อา
เออก็ก็สรุปว่าอี้เหลียงเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายใหญ่ไวจ้ะ
เลี้ยงง่ายแล้วตัวตัวก็ไม่เล็กนะ
ค่ะ
ตัวก็ไม่เล็กนะตัวใหญ่
อือ กินก็แซ่บ
อาเอาแซ่บ <laughs> ก็แซ่บแซ่บเหมือนเจ้าของที่เลี้ยงอะแหละ
กินเอ๊ะแม่น กินแล้วแซ่บแท้
<laughs> อ๋อเหรอ
บ่มีคาวบ่มีกุยเนี่ย เอาไปลาบก็แซ่บ แซ่บหลาย
เหรอ
จ้ะ
เออ
ต้มไข่พะโล้หลานมักคือหยังนี่ คันเฮ็ดไข่ <chuckles> เฮ็ดไข่พะโล้หลานมักกิน
<laughs>
มื้อใดน้อแม่สิฆ่าเป็ด เพิ่นว่าเอ้า
เออ
อีปู่บ่ฆ่าให้ก็บ่ได้กินแหล้ว แม่ฆ่าบ่เป็นแม่ก็เลยว่าจั่งซี้ <chuckles>
เออๆๆๆๆแล้วแล้วเป็ดมันฉลาดอย่างเงี้ยป้าเลี้ยงๆไปเคยมีคุยกับเป็ดไหม
คุย ก็คุยกันเลี้ยงไปก็ลางเที่ยก็อารมณ์ดีก็ร้องเพลงให้เพิ่นฟังพู้นล่ะ
คุยยังไงคุยอะไรกับมัน ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะส่วนใหญ่ร้องอะไรร้องอะไร
เออ มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภาพู้นแหล้ว
<laughs>
ลมโบกพลิ้วโชยมา ใจผวาลอยเลือน
โอ้โฮ
พูด
เอาสิ
<laughs> ร้องเพลงเอ้ย อันนี้ เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น
เอออา
ว่านั่น
ๆ
ร้องเพลงเกียเป็ดมันจั่งบ่เมื่อย
อาเข้าใจแล้วว่าทำไมทำไมป้าถึงอารมณ์ดีตามเป็ดไปด้วย
เออ อารมณ์เออ <laughs>
อา
จ้า แบบว่าถ้าเราเครียด เราทรงเครียดทรงเมื่อย มันเลื่อยมันล้า
อืม อา โอเค
เราต้องอารมณ์ดีกับเป็ดกับไก่แม่นบ่ <laughs> อา
อาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ป้ามีความสุขด้วย
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ได้เงินได้ทอง่จากการที่เลี้ยงพวกเขาด้วย
แม น อือ อือ
อืมโอ้
ขาย
เสียงดังจัง
ถ้าเราอยู่ซื่อซื่อเราก็บ่มีเงินสิซื้อสิใช้แม่นบ่คะ
อา เห็นบอกว่าชอบมากตรงที่ลูกค้า
ค่ะ
เดินเข้ามาหาเราเอง
ของผักหวานก็มีพู้นน่ะยายคันมื้อใดว่างเจียเป็ดเจียไก่แล้วแล้วก็เก็บผักหวานไปขาย
อืม อาๆ ๆ ๆ
อา ช่วงดอกผักกะเดามันออกก็เก็บผักกะเดามันไปขายบาง
อา ครับผม
บางคนเพิ่นก็มาซื้อกับเรือนกับซานเอง บ่ได้ไปยาก <laughs>
<laughs> โอเค เพราะงั้นนี่คือมันก็คือความสุขเล็ก ๆ อะที่
ค่ะ
ที่ อ่า ผู้สูงอายุท่านหนึ่งอยู่ในบ้าน
แม่นค่ะ
แล้วมีรายได้จากการที่อยู่เฉยๆเออ
ดีกว่าอยู่ซื่อซื่อเราบ่ได้เครียด
ดีกว่าอยู่เฉย ๆ แล้วลูกค้ามาหาเราเองนะครับแต่กระบวนการทั้งหมดต้องเรียนรู้
แม่น แม่น ค่ะ
แล้วก็ต้องพัฒนาเพื่อที่จะไปสู่สิ่งที่ลูกค้าต้องการให้ได้สิ่งหนึ่งที่หลายคนสงสัยเหมือนกันก็คือว่า
ค่ะ ๆ
เวลา เขาฟักเป็นไข่ออกมา หรือเวลาจากไข่จะฟักเป็นตัว
ค่ะ
มันมีวิธีการดูแลด้วย ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ให้ป้าเล่า
จ้ะ
ป้ามีความลับในสิ่งเหล่านี้อยู่หลังบ้าน
จ้ะ
อาเดี๋ยวตามป้าไปหลังบ้านกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆ เปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
คุณผู้ชมความสุขของป้าวันเนี่ยมีทุกวันเลยนะ เหมือนอย่างที่การร้องเพลงในเบรกเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าทุกๆเช้าป้าวันบอกว่าต้องไปเก็บไข่เป็ดใช่ป่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถือฉลอมใบนี้ไปด้วย
ค่ะ
ทำไมวันนี้วันนี้ได้เยอะไหมถือถือว่าเยอะไหมครับ
วันนี้ได้น้อยที่สุดค่ะ
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บ่รู้มันร้อนจั่งใดบุ มันบ่ไข่
อ๋อ
มัน มันสิเซาไข่บุ
อย่างที่บอกคือ
มันถ่ายแต่ว่ามันถ่ายขนเลยลูก มันเปลี่ยนขน
อ่า อ่า อย่างที่บอกคือพออากาศร้อนเนี่ยมันก็ผลผลิตน้อยหน่อย
มันอาจสิเซาไข่แล้ว ปกติมันสิได้ครึ่งกะตา
อ่าถ้าถ้าเต็มฉลอมก็สักสามสิบสี่สิบฟองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้สิบกว่าฟองเอง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อืม แล้วมันเก็บได้กี่รอบอะวันหนึ่งอะ
รอบเดียวค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะ
อืม
บ่คือไก่ ไก่เราเก็บยามมื้อเช้า มื้อวันแลง
อืม หมดแล้วตอนเช้าก็คือหมดแล้ว
ค่ะ
เออ
ตอนเช้าคือหมดก็หมด
ครับ
นอกจากตัวใดมันสิบ่ทันไข่ก็ไปได้อยู่
อืม ครับ
เก็บตก
อ่าเอ๊ะแต่แต่ผมเห็นตรงที่เรานั่งคุยกันในฟาร์มเมื่อกี้
หน่วยสองหน่วย
มันมีบางจุดที่มันก็เหมือนมีไข่วางอยู่นะ
เอาไข่ปลอมจ้ะ เอาไว้ล่อตัวผู้
ทำไมอ่ะ ไปไปล่อยังไงอ่ะ
มันมัน ไว้หลอกเขาแก้คลายเครียดของเขา เวลานั้นเขาไป ไล่กวนแต่ตัวแม่แหมจ้ะ
เออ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 
บ่ได้พักได้ผ่อนเนาะมันก็กวนตัวแม่เนาะมันก็เป็นเซ็งแก้เซ็งเขาเขาก็เล่นสังเกตเบิ่งยายไปเบิ่งเนาะ
เออ เออเออ
มันก็ เอาปากมันไปดูดไข่
เออ
เฮ็ดไข่เล่นไปจั่งซี้
อ๋อบางทีบางทีมันมันวิ่งมันวิ่งไล่ตัวเมียมันเหนื่อยมันเครียดก็ไปวางไข่ปลอมไว้ให้ให้ให้มันไปเล่นซะ
ค่ะเออ ค่ะ ไข่ปลอมให้ มันเล่นซะ
อ่าจะได้มีเวลาไปผสมพันธุ์ใหม่
ว่า คันบ่บ่ไปเก็บแม่นคันเราบ่เก็บตัวจริงออกมามันก็สิแตกเบิด
อ่าใช่ไหมโอเคเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ในการเลี้ยงที่ป้าก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาจากการเลี้ยงดูในฟาร์มด้วยเหมือนกันแต่ทีเนี้ยพอได้ไข่ออกมาแบบนี้ปั๊บลูกค้าก็มีมาซื้อแบบนี้ไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แม่น ค่ะเพิ่นก็เอาไปเฮ็ด
อ๋อเขาก็ไปฟักไปเพาะของเขาต่อ
เพาะเป็นฟัก บางคนเพิ่นก็เอาไปให้ไก่ฟักให้
อ่าเอาไข่เป็ดไปฝากแม่ไก่ฟัก
ค่ะ ไปฝาก ไก่ไก่ค่ะไก่แม่ไข่เพิ่นฟักอยู่จั่งซี้บ่ล่ะค่ะ
เออ
เพิ่นก็เสียสละเอาไข่ออกเอาอันนี้เข้าแทนเพราะมัน
เออ อืม
คันบ่เอาไข่ไก่ออก
ครับ
คันบ่เอาไข่ไก่ออกปุ๊บเกิดไข่ไก่มันบ่ก่อนมันก็ทิ้งลูกเป็ดไว้
เออ อ่า
มันก็บ่บ่ให้มัน
อ่า
มันมันก็บ่บ่เอาคันเราเอาไข่ไก่สละลูกไก่ออกเอาไข่ไก่ออกเอาไข่นี่แทนมันก็บ่ของมันจะว่ามันเป็นตัว
ครับผม อ่า
เพิ่นส่งมาให้เบิ่งโอ๊ยลูกเป็ดลงคลองมันก็ลงนำแม่มันน่ะ <laughs> มันลแม่นค่ะ
<laughs> เออมันก็จำว่าเป็นแม่มันไปแล้วอะไรเงี้ยเออ
ลงไปนำลูกไปบ่ได้แล่นขึ้นมาเอ้าเห็นลูกไปนำตาฝั่งก็แล่นเลาะนำตาฝั่งไปอีกโอ๊ยตาหลิโตนเป็ดก็แม่นว่า
เออ <laughs> นะก็คือก็คือเป็นกลยุทธ์ในการเลี้ยงของลูกค้าที่เอาไปแต่ว่าถ้าอยู่กับป้าป้าก็เอามากินด้วย
อืมจ้ะ แม่นเพิ่น เอามาเอามากินด้วยเก็บ
อ่า
เอาเข้าตู้ฟักเจ็ดวันบ่มีเชื้อเราก็ออกมากิน
อ่า อืม
ถ้ามันตายครึ่งทางคือมันมีเชื้อแล้วคันมันตายเราก็เอามาต้มให้แม่มัน
อืม อืม อย่างที่เล่าเมื่อกี้แต่ทีเนี้ยแล้วตู้ฟักอยู่ไหนป้า
ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อตู้ขาวนี่เลย
ค่ะตู้ขาวนี่แหละค่ะ
อ๋อนี่คือตู้ฟักเลยป้าไปหาไปหามาไปเอามาใครแนะนำมาแล้วไปไปไปได้มาได้ยังไง
ได้ฟันค่ะ ลูกชายค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
อืม
ลูกชายแนะนำมา
คือ มีส่วนช่วยตั้งแต่เริ่มต้นหาพันธุ์เป็ดมาให้เลี้ยงแล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็เห็นว่าแม่น่าจะฟักเป็ดได้
ดีกว่าแม่อยู่บ้านซื่อๆมันเลยหาเออนี่ล่ะแม่ก็ว่าโอ้แม่เฮ็ดได้อยู่ดอกลูกแต่เลี้ยงวัวแม่ก็เลี้ยงได้เนาะก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้ก็เลย
อ่า ครับผม อืมอืม อ่า อ่าฮะ เห็นบอกว่าแต่ก่อนตู้เล็กกว่านี้เยอะเลย
ค่ะตู้เล็ก
อ่าครับ
เออ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตู้ใหญ่ผลผลิตมันเยอะขึ้นใช่ไหม
ตู้เล็ก เปลี่ยนเป็นตู้ใหญ่ค่ะแม่นค่ะ
ข้างในมันเก็บได้เยอะไหมป้าเปิดให้ดูหน่อยดิ
มีไข่ค่ะ
กี่ฟองอะป้าเต็มที่อะ
พันฟองพู้นล่ะคันเต็มที่เต็มนี่
จริงเหรอพันฟองเลยเหรอ
ค่ะ
อืมอ๋อมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่อยู่ในนี้หมดเลย
นี่ มีทั้งเป็ดไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย
ฝั่งนู้นเปิดได้ไหมฝั่งนู้นอ่ะเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยเออเออเออนี่เต็มแผงหมดเลย
ค่ะ ได้ค่ะเปิดได้ค่ะ ถ้าเราส่องจั่งซี้มันเป็นตัวแล้วนี่ค่ะถ้าส่องแบบนี้มันบ่ทันเป็นตัวค่ะ
ป้าส่องดูอะไรอ่ะ
ดูเชื้อค่ะดูไข่เชื้ออย่างนี้ยังไม่มีเชื้อเนี่ยคันอันจั่งซี้มันเป็นตัวแล้วค่ะเนี่ยมันเป็นสิสิเป็นจั่งซี้เป็นตัวเป็นตัวค่ะ
ดูเชื้อดูยังไงดูยังไง เดี๋ยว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 ส่องเพื่อดูว่ามีเชื้อไหมถ้ามีเชื้อเราจะเห็นอะไร
ค่ะ เห็นเป็นเป็นเส้นเลือดจั่งซี้ค่ะเนี่ยเป็นเส้นเลือด
อ่ะยังยังไงดูยังไงคือเส้นเลือด
น่ะเป็นเส้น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 เลือดค่ะเส้น
อ๋อมีเส้นวิ่งวิ่งอยู่อ่าอย่างนี้คือมีเชื้อ
เนี่ยเส้นค่ะมีเชื้อจั่งซี้เนี่ย
อ่าถ้ามีเชื้อแปลว่าให้ให้วะ
นี่ นี่มันมันมันสิเป็นตัวค่ะน่ะ
อ่ะ อ๋อนี่เริ่มมีเริ่มมีกระดุกกระดิกเออเออเออนี่เริ่มเป็นตัวละ
อ่า เนี่ยนั่นเส้นเลือดมันค่ะเริ่มเป็นโตแล้วค่ะนี่นี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วถ้าไม่มีเชื้อมันเป็นยังไง
มันสิเป็นจั่งซี้แหมค่ะเนี่ยมันบ่ทันได้ มีเชื้อบ่เชื้อบ่ทันได้เดินเนี่ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย เนี่ย
ถ้าไม่มีเชื้อคือ
จะเจ็ดวันเอาเข้าเจ็ดวันเราเอาเข้า
ถ้าไม่มีเชื้อคือมันก็จะเป็นเปลือกขาวๆปกติ
ค่ะ ค่ะปกติจั่งซี้
อ่า
ถ้าเจ็ดวันแล้วถ้ามันเป็นจั่งซี้อยู่นั่นคือเราออกมาต้มได้ค่ะต้มกินได้
โอเค อ่ะถ้าส่องไปถ้าส่องไปนะครับไม่ไม่ไม่เห็นเส้นเลือดอะไรก็คือไม่มีเชื้อเอามากินได้
ค่ะ คันคันเจ็ดวันเนี่ยบ่มีบ่ค่ะบ่เป็นบ่เป็นโตเลยล่ะค่ะถ้าเป็นจั่งซี้มันสิเป็นโตค่ะนี่เป็นเชื้อเนี่ย
อ่า ครับผมอ่า
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวขยับก็จะเห็นเลยว่าขยับเลย
อืมนี่เป็น ค่ะ ขยับเลยนี่
แล้วถ้าเกิดว่ามีมันมีเชื้อแปลว่าเราจะต้อง
นี่ นี่มีเชื้อจั่งซี้ล่ะค่ะนี่
ถ้ามีเชื้อเราอยู่ฟักกี่ตัวเออฟักกี่วัน
ยี่สิบแปดวันค่ะอันนี้ก็
ยี่สิบแปดวัน
วันที่เก้าก็ออกแล้วนี่ค่ะเป็นตัวแล้วนี่ซุมนี่
อ่า อ่าอ่าอ่า แล้วก็เป็นตัวแล้วโอเคผมได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมันอยู่ตรงไหนครับป้า
ค่ะเป็นตัวแล้วเนี่ย เออลูกไก่ค่ะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ลูกไก่ออกแล้วค่ะ
อ๋อนี่นี่คือฟักจากตู้นี้เลย
อันนี้ไก่ค่ะ
หยิบหยิบมาดูได้ปะ
อันนี้เล็กฮอนได้ค่ะ
อ๋อโอเค
นี่ค่ะ
ไอ้ย่าอันนี้คือออกมาจากตู้นี้เลย
ว่า ค่ะออกมาจากตู้นี่ค่ะ
แล้วต้องอยู่ในตู้นี้อีกอีกกี่วันถึงจะออกมาได้
ก็ขนเพิ่นแห้งแล้วก็เอาออกก็มาใส่จั่งซี้ไว้
อ่าก็
สองวันกินน้ำฝึกให้เขาเพิ่นให้เพิ่นกินน้ำแล้วกินน้ำเป็นอาหารเป็นเราก็จั่งไปใส่
อ่า อ๋อโอเค
ใส่ใส่บ่อไว้บ่อปูนค่ะ
อยู่อยู่จนกว่าอยู่จนกว่าเขาจะขนแห้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอขนแห้งปั๊บป้าก็ย้ายมานี่เลยจ้า
ค่ะ นี่ไงเนี่ย
เอ้ยน่ารักเชียว เขาเขาเป็นตัวเหลืองๆเนอะขนเหลืองๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้าป้าทำอะไรตรงนี้บ้างต้องให้อาหารไหม
ก็ให้อาหารเพิ่นกับน้ำเพิ่นล่ะค่ะ
อ่า ให้อาหารก็คือให้นี้ป่ะ
ค่ะ ค่ะเอาอันนี้ให้
อ่าเขากินเขากินเหมือนกับที่พ่อแม่เขากินไหม
แม่นค่ะกินเครื่องหั่นล่ะค่ะ
เหรอแต่นี่แต่นี่มันเป็นเม็ดๆนี่
นี่เป็นอาหารอาหารเล็ก
อ๋ออาหารเล็กอ่าของตัวน้อยนะ
อาหารไก่เล็กค่ะ โปรตีนยี่สิบเอ็ดค่ะเอาให้
อ่าอย่างนี้เขาโตขึ้นจากตอนที่ฟักในตู้นี้นานหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะเพิ่งเอาออกเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งออกเมื่อวานนี้เองแต่แต่ตัวเขาก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นได้กิน
เออ เขาก็กินเยอะส่วนน้ำก็ต้องต้องเติมไว้ให้เขาสม่ำเสมอเหมือนเดิมใช่ไหม
เริ่มฝึกให้กิน ค่ะเติมมาให้เขาค่ะ แม่นค่ะ
เออล็อตนี้กี่ตัวเนี่ยสามสิบตัวได้ไหม
ถ้าถ้าอิ่มแล้ว อันนี้แม่นได้อยู่แล้วค่ะ
อ่าแล้วแล้วเวลาลูกค้าเข้ามาป้าลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวยืนคุยนิดนึงเนาะ
จ้ะ
ป้าเวลาลูกค้าเข้ามาเข้ามามาจองเป็นตัวเล็กมาจองเป็นไข่หรือว่ามาจองเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะกว่ากัน
อ๋อถ้าเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นมารับเอาเลยค่ะ
อืมมารับมาเลยแต่ว่าต้องต้อง
เพิ่นค่ะเพิ่นมารับเอาไปเลยเพิ่นจองไว้กับลูกแล้ว
ต้องแจ้งต้องแจ้งป้าก่อนไหม
แจ้งแจ้งแจ้ง
บอกบอกป้าก่อนมาว่าจะจะเอาอะไร
ค่ะ คือเพิ่นว่าเพิ่นแจ้งกับเราว่าจองมัดจำเท่านั้นเท่านี้เจ้าที่
อืม อืม
ห้าสิบตัวติหกสิบตัวติ
ครับ ครับ
ก็คือมันออกมาแล้วครบ
อืม
พร้อมที่เดินทางได้
ครับ
ก็ บอกว่ามารับลูกเป็ดเจ้าได้แล้ว
ป้าก็แพ็คใส่กล่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปได้เลยใช่ไหมครับอย่างล็อตหนึ่งห้าสิบหกอืม
ค่ะ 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 คันเราส่ง คันเราส่งเราก็ อาทิตย์หนึ่งส่ง
อืมก็รอสักอาทิตย์หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดวันส่ง
เจ็ดวันส่งอ่า
ถ้าเพิ่นอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เพิ่นมาเอาสามวันเพิ่นก็มาเอาไปเลี้ยงได้แล้วอนุบาลเองเลย
ครับผมนะฮะ อ่าแล้วถ้าแล้วถ้าเกิดว่าเขาอย่างเงี้ยเราจะอ่าอนุบาลเขาต่อไปป้าก็มีพื้นที่ตรงนั้นต่อใช่ไหม
สามวัน ค่ะ
อ่าเลี้ยงจนโตต่อไป
เอา ก็ เอาไปเอาออกมาได้สองมื้อเราก็เอาไปใส่ไว้กรงทางหน้านั่น
อืม อ่า
สามวันเพิ่นก็มาเอาแล้วค่ะถ้าเพิ่นมารับเอาเองจ้ะ
อ๋อเหรอ สามารถลูกค้าเข้ามาเอาแล้วโอเคเดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นต่อได้ไหม
ค่ะ สามวันเพิ่นก็มาเอาแล้ว ค่ะได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามป้าไปดูว่าอนุบาลต่อให้โตขึ้นเป็นยังไงอ่ะไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆ เปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
นี่แหละครับท้ายที่สุดแล้วนะครับนี่คือคุณป้าวันก็เอาลูกเป็ดนะครับที่อนุบาลไว้ทั้งหมดเนี่ยมาใส่กล่องนี่คือกล่องที่ส่งให้กับลูกค้าจริงๆ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างกล่องนี้บรรจุได้เต็มที่เท่าไหร่ครับป้า
ได้ ห้าสิบ ตัวค่ะ
ห้าสิบตัวแล้วฮะเต็มที่เลยห้าสิบถ้าไม่ถึงก็คือกล่องนี้ก็ยังพอได้อยู่
ค่ะ สี่สิบค่ะ
มีกล่อง สี่สิบก็ได้
ค่ะ
กล่องเล็กกว่านี้มีไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> บ่มี
ไม่มี มัดมือลูกค้าเลยต้องซื้อฉันเท่านี้
คือ คือคือเราซื้อกล่องเบียร์กล่องหยังจั่งซี้มาใส่ให้เพิ่นจ้ะ
อ่าโอเคก็เป็นกล่องที่
คันเพิ่นบ่เอาถึงห้าสิบตัวหกสิบตัวจั่งซี้
เก็บเอามาใช้อีกทีหนึ่งอืม
เราก็
ครับ
ซื้อกล่องเบียร์มาไว้ท่าใส่ให้เพิ่น
ครับผมตามสั่งได้
ค่ะ ค่ะ
ปกติอ่ะเขาสั่งนานแค่ไหนก็ถึงจะได้ได้สินค้าแบบนี้ไป
เป็นเดือนบางคนค่ะคันเพิ่นเอาหลายตัวก็เป็นเดือนค่ะ
เป็นเดือนใช่ไหม ใช่ไหมเพราะผมรู้ว่าจริงๆคิวป้าลูกค้ารอกันนานมาก
เป็นเดือนค่ะ แม่นค่ะ
เออแต่ก็ไม่ได้นานจนเกินไป
ค่ะแม่นค่ะ
ใช่ไหมโอเคเพราะงั้นเขาก็แบบนี้ไปเขาไปเลี้ยงต่อใช่ไหม
ก็บ่นานเกินไป ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วก็ก็ก็ถ่ายรูปกลับมาให้ป้าดูด้วย
เป็นเดือน ค่ะ
ว่าเขาโตไปแค่ไหนใช่ไหมแล้วป้าแล้วเวลาป้าเห็นเขาส่งรูปกลับมาว่าเอ่อตัวที่เราเลี้ยงแล้วส่งไปมันโตขึ้นเป็นไงบ้างอ่ะ
ส่งมาให้เบิ่งค่ะ <laughs> ก็ดี ค่ะดีใจนำเพิ่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงใหญ่เลี้ยงรอด
เออ ใช่ไหม
บางคนเพิ่นก็เลี้ยงบ่รอด เป็นหยังบ่รอดว่าติ
<laughs>
หมากินของเพิ่น
อ้าวตายแล้วว่ามีอย่างนั้นด้วยเออ
<chuckles> ม เพิ่นเผลอเพิ่นลืมปิดคอก หมาก็เข้าไปกัดกินของเพิ่นจั่งซี้
อืม อืม อ่ะสุดท้ายก็กลับมาสั่งเราใหม่
บางคนก็ สั่งใหม่ <chuckles> ค่ะ
อืมใช่ไหมโอเคไม่ว่าจะสั่งใหม่จะสั่งเก่าลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าป้าก็บริการให้อย่างที่เราเห็นตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการซึ่งท้ายรายการตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านนี่คือฟาร์มอยู่ในบ้านเลยนะแล้วก็ลูกค้าก็มาติดต่อก็คือถนนหน้าบ้านนี่คือเรียกคุณป้าได้ตลอดเวลาเลย
ได้คือกันค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมโอเคถ้าเกิดดูรายการวันนี้แล้วหลายๆคนสนใจอยากจะติดต่อหรืออยากจะมาเรียนรู้การที่จะเปิดฟาร์มเล็กๆแบบนี้
ค่ะ พร้อมทุกเวลาล่ะค่ะติดต่อ
ติดต่อติดต่อคุณป้าวันได้ที่ไหนเอ่ย
ป้าวันได้ที่ ศูนย์แปดห้าสี่หกสาม
อืม
แปดสามสองหนึ่ง ค่ะ
ครับผมตลอดไหมเบอร์นี้
ตลอดค่ะ
นะกลางคืนก็โทรได้
<chuckles> ค่ะ โทรได้
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> ค่ะ
แหมป้านี่ก็กลางคืนก็นะรับลูกค้าตลอดเลย
โทรได้เลยค่ะค่ะค่ะ
นะครับโอเคโทรมาก็กลางคืนก็ปล่อยให้ป้าป้านอนก่อนแล้วกันเนาะกลางวันก็ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับสุดท้ายป้าครับทำทำอาชีพนี้อยู่ที่บ้านด้วยวัยแบบเราทำเองคนเดียวทุกวัน
<chuckles> ค่ะ อืมมีความสุขมากค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างบอกบอกคุณผู้ชมหน่อย
มีความสุขมากค่ะ คือคนแก่เราบ่ต้องไปออกกำลังกายอิหยังมาก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ้านเราก็มีความสุขแล้วค่ะ คือการออกกำลังกายแล้วล่ะค่ะเนี่ย
อืม
เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้าน เราก็มีรายได้เนาะค่ะ ได้ขายเป็ดขายไก่นี่ล่ะค่ะ
อืม
ไผอยากเลี้ยงไผอยากเฮ็ดก็มาหาแม่วันได้ค่ะอยู่บ้านพะยืนค่ะ
อ่านะฮะ จะได้มีความสุขนะ
อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนี่ล่ะค่ะ
นะจะได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิตเหมือนอย่างที่ป้าวันได้บอกไปตั้งแต่ต้นรายการและที่สำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ
จะได้มีความสุขแบบนี้อย่างที่ป้าวันบอกไปตั้งแต่ต้นรายการรวมไปถึงตอนนี้นี่คือรายได้หลักของป้าวันในแต่ละเดือนด้วยเช่นเดียวกันนะครับและเป็นรายได้ที่อยู่ได้ทั้งป้าอยู่ได้ทั้งครอบครัวโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาลูกชายของป้า
ค่ะ
ซึ่งทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสุขอย่างยั่งยืนครับที่ทำเองคนเดียวและรู้ว่าพละกำลังตัวเองทำได้แค่ไหนทำเท่าที่ทำได้แต่กลายเป็นรายได้และก็อาชีพหลักที่ดูแลได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นและมีความสุขไปพร้อมเพรียงกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับป้าวันหรือว่าป้ามะลิวันชาบุญเฮียงนะครับที่มาแบ่งปันความสุขกันวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการนะครับของวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวิรชัยกาญจนาธิดิวรนะครับติดตามได้ใหม่ในครั้งหน้าว่าจะเป็นวัยเก๋าท่านไหนและก็สร้างแรงบันดาลใจในเรื่องอะไรนะครับรายการของเรานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้เป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับติดตามใหม่ในครั้งหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานและก็ลูกเป็ดน้อยๆเหล่านี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าเขาจะมารับไหมป้า
มารับค่ะ
มารับเหรอ
พร้อมส่งค่ะ <chuckles>
มาจะเหรอ อ้าวมาพอดีเลยไปครับ บ๊ายบาย
เกาเล่าอาชีพ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ เปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายเหมือนกัน